ไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนแปลงจะมาพร้อมความพร้อม บางความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากความกล้า แต่มาจากความจำเป็นที่ใจยังรับไม่ทัน ไม่มีใครอยากเปลี่ยนอะไรตอนที่ใจยังไม่พร้อม แต่ชีวิตบางช่วงก็ไม่ถามเราหรอก มันแค่พาเรามาถึงจุดที่จำเป็นต้องเดินต่อ ต่อให้เรายังสั่น ยังกลัวหรือยังเสียดาย และนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ความกล้าแบบเงียบๆ อย่าโทษตัวเองที่ยังรับไม่ทัน แค่ยอมรับว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังขยับได้ ก็ถือว่าใจคุณกำลังโตขึ้นแล้ว ทีละนิด ไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มจากความกล้า บางอย่างก็เริ่มจากความจำเป็นที่เราหลีกไม่ได้ เพราะการยอมรับก็ใช้เวลาเหมือนกัน ความเปลี่ยนแปลงไม่ต้องพร้อมก็เริ่มได้ และถ้าวันนี้คุณแค่เดินต่อไป ทั้งๆที่ยังไม่มั่นใจ นั่นก็เพียงพอแล้ว